มาเจอเพื่อนนะฮะ รถติดนะครับ รถติดโคลน ว้าว กำลังมุ่งมั่นกันเชียวนะครับ โอ้โห ล้อนั่นลึกมากเลยครับ FC ดูดิ นะฮะ เราก็ต้องช่วยนะฮะ งานนี้รถเพื่อนร่วงนะครับผม นะฮะ ติดแล้ว โอ้ ลึกนะครับ ล้อนี้นะฮะ ก็เราก็ต้องช่วยนะครับ FC เรามาดันนะครับ ดันล้อขึ้นเนาะ ยามเย็น อันนี้ลูกสาวนะฮะ ลูกสาวเพื่อน นี่นะครับ สองพ่อลูก หลังกันนะครับ ก็ต้องเอาจอบขุดออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มาจากขนลำมันเนาะ หัวมันนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายหรืออะไรอย่างนี้แหละนะฮะ ชาวบ้านเนาะนะครับ ก็ต้องหารายได้จากเกษตรกรน้ำมันสำปะหลังอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะ สู้นะฮะ โอเค ได้ไหมครับ นะว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ เพราะว่าลงลึกมากนะฮะเนาะ ดูดินะครับผม ยิ่งขับ ยิ่งอะไรเนี่ยนะครับ ยิ่งขับไปมันก็ยิ่งลงลึกนะครับผม โอเคนะครับ มา ต่อไปนี่นะครับ ใส่เบ็ดปลา มีไฟส่องด้วยนะฮะ แล้วก็ถุงแยงนะครับ เพราะว่า
ไส้เดือน
ใส่แล้วจะยามตอนนั้นเลยใช่ไหม
โอ้
ฮะ
เป็นตะนะแท้นี่
นี่นะครับ ใส่ไป
โอ้ ยัดหัวซักลงอีกแล้ว
เอาเลยนี่
โอ้ย ก็ค่ำหมดเลยเนาะ
ค่ำพูดละ นะครับ จะยามค่ำเลยนะฮะ FC นี่คืออะไรนะฮะ
ให้เขายังว่าได้แกงอยู่บ่ โอ้ ยัง
นี่คืออะไร แมลงทับนะครับ แมงทับนะฮะ เป็นตัว
20 บาท ไว้แต่ว่าเป็น
อันนี้คือ
เจ้ามาซื้อนำเผือจ้ะ
แม่นเฮ็ดมาแต่ตลาดบ่เนี่ย
นี่ค่อยซื้อมานำหลานแม่ป้องนะ
แม่ป้องก็คันเฮ็ดเขาเกินขึ้นละได้น้อยคักน้อยแน่ว่าแต่เนาะ
จักแล้ว เขาแบ่ง มันถุงละ 50 ค่อยแบ่งก็ซื้อ 20
เขาเลยซื้อส่ำนี้
นี่นะครับ จะให้ดูนะฮะ วันนี้ก็มีเมนูแกงเห็ดนะฮะ FC เดี๋ยวค่อยไปเห็นคนเอ็ดเอง นี่นะครับ
นอนอันกินอันนั้น อันนั้นเขาหนังคนที่กิน เกมมันมีไปเอ็ดเวก็คือ
นี่
วันนี้ฝนตกแล้วก็นอน
นี่นะครับ แมลงทับนะฮะ FC อันนี้คือเอามาเลี้ยงนะฮะ FC นะครับผม อันดับแรกนะฮะ เราก็ต้องล้างเห็ดก่อนนะครับ FC น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะปรุงนะครับ FC จะใส่พริกนะครับผม พริก เผ็ดๆ หน่อยมันถึงจะอร่อย แล้วก็น้ำปลา ตั้งหม้อไว้นะครับ ประมาณนี้ ผงชูรส
คืออะไรประมาณ พอแล้ว พอแล้ว
แล้วก็คนนะฮะ FC คนนะว่า เขาใช้ช้อนนะ ผมไม่ใช้นะ ผมคนอย่างนี้เลย เดือดแล้วนะฮะ หม้อเดือดแล้ว แล้วก็ใส่เห็ด นะครับ ก็จะพอดีนะ มันย่อลงกันเลย นี่นะฮะ ผมลืมชิมดูนะครับ รสชาติเป็นอย่างไร โอเค อันนี้นะฮะ ก็รอประมาณที่จะ รอประมาณให้เห็ดมันสุกนะครับ FC นะฮะ ครับ ผมจะเขย่าก่อน ใส่ปลาร้าของดีนะ FC ขาดไม่ได้คือปลาร้า โอเค ชะอมเนาะ เพราะว่ามันมีหนามนะครับ ก็จะทำให้มันสุกก่อน ปักเข้าให้ ท้ายนะฮะ ก็คือใบแมงลักนะครับ FC ใส่เข้าไป หนึ่ง คน แล้วก็ชิมนะฮะ อันนี้ก็ถ้าได้ก็โอเคเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็ปรุงใหม่ ไอ้จ้าจ้า แจ๋วเลย FC ครับ นะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภูชาแนลด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ทำเมนูนะครับ แกงเห็ดนะฮะ FC โอเค ขออนุญาตลงคลิปครับ Let's go บ๊ายบาย